วาบมา Si Racha จะไม่แวะมาทานร้านนี้ก็ถือว่ามาไม่ถึงถิ่น คนพื้นที่ได้กล่าวไว้ ทางเข้าก็จะลึกลับหน่อย สุดทางไปเลย ไม่มีป้ายร้านบอกด้วย ระหว่างทางเดินไปร้านก็จะเจอฝูงน้องหมาเป็นระยะเป็นระยะ อย่าได้ทำตัวมีพิรุธเชียว ไม่งั้นโดนแน่ๆ ร้านป้าแอ๊ด ซีฟู๊ด ร้านอาหารติดทะเล อาหารสด รสชาติอร่อย ราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับคุณภาพ ร้านไม่ใหญ่ เป็นแบบบ้านๆ ที่จอดรถน้อย ร้านอยู่ลึกในซอย ไปวันธรรมดาคนยังเยอะ อาหารไม่ช้าบางอย่าง บางอย่างต้องตาม งงๆ กับระบบ แต่บรรยากาศดีมาก ใครไม่เน้นกินหรูหรือชอบความสะอาด ก็ถือว่าคุ้ม เมนูเด็ดที่ร้านน่าจะเป็นจานนี้ ปลาหมึกน้ำดำ เพราะมองไปโต๊ะไหนก็เห็นสั่ง เราเลยต้องสั่งตาม เมนูอื่นที่เราสั่งก็ปลาอินทรีทอดน้ำปลา ที่ร้านนำปลาอินทรีสดมาปรุงอาหารนะ เนื้อปลาจะไม่มีรสชาติ แต่พอคลุกเคล้ากับน้ำปลาที่เอามาราด อร่อยลงตัวสุดๆ และหอยแมลงภู่นึ่ง เด็ดสุดอยู่ที่น้ำจิ้ม และหอยแมลงภู่ตัวโตๆ พิกัดนี้ขับรถมากินจากกรุงเทพฯ ก็คุ้มค่ามาก